คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผู้จัดทำ อาจจะไม่ถูกใจใครก็ขออภัย โปรดอยู่ร่วมกันด้วยสติ และเหตุผล งดใช้อารมณ์ เชิญเพลิดเพลินไปกับคลิปของเรา ขอบคุณครับ ในการที่ซีรีส์โทคุซัตสึเรื่องหนึ่งจะประสบความสำเร็จ นั้นขึ้นอยู่กับหลายๆ องค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นบท เนื้อเรื่อง คาแรคเตอร์ตัวละคร character design และองค์ประกอบอื่นๆ มากมาย และอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่ต้องยอมรับว่าช่วยให้ซีรีส์เรื่องนั้นดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือเพลงเปิดนั่นเอง บางคนถึงขั้นตัดสินใจได้ว่าจะดูซีรีส์เรื่องนั้นต่อหรือไม่เพราะเพลงเปิดก็มีนะครับ ให้ GakuDesu วันนี้นะครับทางช่องของเราจะมาจัด สิบ อันดับเพลงเปิด มาสค์ไรเดอร์ที่ทางช่องนั้นชื่นชอบ ย้ำนะครับว่านี่เป็นการจัดอันดับด้วยรสนิยมส่วนตัวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มจัดอันดับกันเลยดีกว่า อันดับที่ สิบ Climax Jump ของ Kamen Rider Den-O นะครับ ต้องยอมรับว่าการที่ได้วง เอ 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 หรือ Attack All Around มาร้องเพลงเนี่ยทำให้เพลงนี้ดูมีมิติในหลาย ๆ ชั้นเชิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวดนตรีที่ทางวงเขา set up มาไว้อยู่แล้ว การที่วงนี้มีทั้งนักร้องชายและนักร้องหญิงก็ทำให้ดูมีมิติในเพลงนี้มากขึ้น ที่เพลงนี้อยู่ในอันดับสิบเพราะว่าผมเป็นติ่งวง Attack All Around นั่นเองครับ อันดับที่ เก้า Be the One จากซีรีส์ Mask Rider Build
このまま歩き続けてる今夜も。
ตอนฟังนะครับดูแบบเรียบๆง่ายๆ ฟังสนุกฟังเพลินนะครับ แต่พอฟังไปประกอบกับการดูซีรีส์บิวที่เนื้อหาสุดแสนจะเข้มข้นด้วยนะครับทำให้เราอินกับเพลงนี้ได้ไม่ยาก
Be the one, the be the one, alright 明日の地球を投げ出せないから Be
อันดับที่ แปด Break the Chain จาก Mask Rider Kiba ผมบอกแล้วว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่สำหรับผมนั้นองค์ประกอบเรื่องดนตรีอยู่ในอันดับต้นๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบดนตรีที่ออกจะล็อกมีแบบไวโอลินด้วยเพราะธีมเรื่องตัวเอกเล่นไวโอลินเนาะแล้วก็แบบประกอบกับการดูแบบภาพใน opening ก็คือมันมากๆนะครับเพลงนี้
目に見える不安を数えて止まらないで夢のルー
อันดับที่ เจ็ด Light Devil จาก Kamen Rider Revice ด้วยความว่าซีรีส์ก่อนหน้านี้อย่างเซเบอร์ผมไม่ชอบเพลงเปิดอย่างมากๆนะครับ ก็เลยคาดหวังว่า Revice นี้จะทำให้ผมกลับมาชุ่มฉ่ำในการฟังเพลง Opening ของ Kamen Rider ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่ผิดหวังครับ ตัว Live Devil นี้จะได้วง ดาไอมา ซึ่งตัววงนั้นมีความเป็นบอยแบนด์อยู่สูง และตัวผมนั้นชอบฟังเพลงสไตล์นี้อยู่แล้วเป็นทุนเดิมด้วย ก็เลยทำให้ชอบเพลงนี้
Dealing with the devil 禁断の力さえも味方につけて No I can never
อันดับที่หก Real X Eyes จาก Mask Rider Zero One เปิดยุคเรวะได้อย่างอลังการงานสร้าง ยอมรับว่าเพลงเปิดฟังสนุกมากๆครับ อันดับที่ห้า Over Closer จาก Kamen Rider Geo
一瞬に掴み取るのさ Are you ready? 新しい歴史はそこにペレペレ。
ด้วยความว่าผมชอบฟังเพลงแนวแบบบีทอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อีกอย่างคนร้องเพลงนี้ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Attack All Around หรือ เอ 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 ที่ผมเป็นติ่งด้วยนั่นเองนะครับ เพลงนี้จึงติดอันดับในลิสต์ผมได้ไม่ยาก
Now over 時の雨すり抜けて共に You over
เพลงที่สี่ Justify
広がる宇宙の中。
ตอนเด็กๆนะครับผมได้ดู Mask Rider Fight พร้อมกับเพลงนี้ต้องยอมรับว่าสร้าง Impact ให้กับตัวเด็กน้อยคนหนึ่งได้ดีมากๆครับ เพลงนี้จึงเป็นเพลงแห่งความทรงจำของผม
今一人一人の胸の中目を覚ませ Time to go。
อันดับที่สาม Alive A Life อันนี้ก็แทบจะไม่ต่างจาก Justify เลยก็คือเป็นเพลงที่อยู่ในความทรงจำผมมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ เพลงดูสนุก เพลงนี้มันก็เลยมีหลายๆองค์ประกอบที่ทำให้ผมชอบมากกว่า Justify นะครับ
夢よ踊れ、この星の下で憎しみを映し出す。
อันดับที่สอง Anything Goes อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเพลงที่มีองค์ประกอบด้านดนตรีอยู่ในอันดับต้นๆนะครับ ผสมผสานทั้งการแรปทั้งเร็กเก้ ล็อก เป็นเพลงหนึ่งที่ฟังสนุกมากๆ และผมเชื่อว่าหลายๆคนให้เพลงนี้อยู่อันดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำ
Anything goes そんな心が熱くなるもの、満たされるものを。
อันดับที่หนึ่ง ดับเบิลยู บี เอ็กซ์ Double Bullet Extreme เพลงนี้ต้องติดอยู่แล้ว ตอนแรกผมชั่งใจมากว่าจะเอา Anything Goes หรือว่าเพลงนี้เป็นอันดับหนึ่งดี คือตีคู่กันมาเลยนะครับ แต่พอแบบชั่งน้ำหนักกันจริงๆ เพลงนี้ยังมีแบบน้ำหนักที่ดูดีกว่านะครับ ผมชอบตรงที่แบบเสียงแซกโซโฟนตอนต้น อันนี้คือแบบกินขาดมาก ผมชอบ part นี้มากๆแซกโซโฟนตอนต้นเนี่ย แล้วก็จังหวะดนตรีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าผมชอบเพลงนี้มากกว่าเพลง Anything Goes
他にない
นี่นะครับก็คือ สิบ อันดับเพลงเปิด มาสค์ไรเดอร์ ที่ผมชอบมากที่สุด ก็อย่างว่านะครับ การฟังเพลงนั้นมันก็คือรสนิยมของส่วนบุคคล อันดับนี้บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะไม่ชอบ อย่างเพลงเปิดของเซเบอร์ที่ผมโคตรจะไม่ชอบเลย แต่ก็มีคนชอบก็มีอยู่เยอะแยะถมเทไป ดังนั้นลองมาแชร์กันดูนะครับว่า สิบ อันดับเพลงเปิด มาสค์ไรเดอร์ ของเพื่อนๆนั้น มีเพลงอะไรบ้าง ก็อยากให้ฟังเพลงให้เป็นสีสันในชีวิตนะครับ เพื่อเพิ่มความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิต ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย
同じ時代に今出会えた仲間たちよ、我ら思うゆえに我ら。